ช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมของนักสืบสายน้ำของนักเรียนโรงเรียนหม่อมเจ้าเจริญใจจิตรพงศ์จังหวัดน่านค่ะ เข้าลงพื้นที่ไปเรียนรู้รวมถึงสำรวจแหล่งน้ำในชุมชน เพื่อตรวจสอบและเฝ้าระวังคุณภาพของแหล่งน้ำโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์พลเมืองเข้ามาใช้ค่ะ ติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
บรรยากาศการเดินทางเพื่อไปสำรวจแหล่งน้ำของพวกเรา โรงเรียนหม่อมเจ้าเจริญใจจิตรพงศ์ที่วันนี้เราอยู่ในบริเวณแม่น้ำน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน พื้นที่ป่าต้นน้ำ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักสัตว์น้ำหน้าดินขนาดเล็ก ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงคุณภาพของแหล่งน้ำ เรามาไปกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะนำน้ำมาวัดอุณหภูมิ หลังจากที่วัดอุณหภูมิแล้ว เราก็ทำการดมกลิ่นของน้ำ หลังจากสำรวจทางกายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเก็บสัตว์หน้าดินขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะสัตว์เหล่านี้มีความบอบบางมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการจำแนกสัตว์ก็จะมีแว่นขยาย เพราะน้องๆบางตัวมีขนาดเล็กมากเลยค่ะ และพู่กันที่ใช้ในการเขี่ย ซึ่งในวันนี้เราได้เจอกับ ตัวอ่อนชีปะขาว หนอนลิ้น และแมลงหางดีด อีก 2 ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือ การวัดกระแสความเร็วของน้ำพวกเราได้ 4.80 พวกเราเอาไปหาร 2 ค่ะ ความเร็วเฉลี่ยของกระแสน้ำพวกเราได้ 2.4 วินาทีต่อเมตร ขั้นตอนสุดท้ายของการสำรวจนั่นคือการวัดความลึกของแหล่งสำรวจ พวกเราได้ 33 เซนติเมตร นอกจากการสืบสายน้ำเพื่อหาสัตว์หน้าดิน ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงคุณภาพของแหล่งน้ำแล้ว เรายังได้เรียนรู้ในเรื่องของไลเคน
จะเป็นแผ่น
ความบ่งชี้ของคุณภาพอากาศ
เข้าไปใกล้ๆแว่นขยายได้นะคะ
และการวัดคุณภาพของดินที่ใช้ในการเพาะปลูก และการวัดคุณภาพของน้ำฝน
สิ่งแวดล้อมของบ้านพวกเราอะค่ะ มีการเกิดมลพิษอะไรต่างๆหรือเปล่า มลพิษก็เยอะอยู่ค่ะพอสมควรนะคะ มีทั้งมลไอข้อดีและข้อเสีย พวกหนูคิดว่า บรรยากาศของบ้านพวกหนูก็ดีอยู่เลยค่ะแต่พวกหนูไม่เคยคิดเลยค่ะว่ามันจะไม่ดีค่ะ มันก็มีอะไรแฝงบรรยากาศแฝง ต้องไปแก้ไขปัญหาที่เกิดจาก การเผาไหม้เผาป่าของบ้านพวกเราอะค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เพื่อให้พวกเราสามารถนำความรู้ไปใช้ในการเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงทางระบบนิเวศของชุมชนของพวกเราค่ะ นักข่าวพลเมือง โรงเรียนหม่อมเจ้าเจริญใจจิตรพงศ์รายงาน